ผู้ที่ย่างก้าวเข้าสู่สูงวัย หรือว่าผู้สูงอายุ ก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลง ก็มีผู้ให้ความหมาย ของผู้สูงอายุเอาไว้ก็คือบุคคลที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป จากพรบผู้สูงอายุแห่งชาติครับ 2541 มีการแบ่งเกณฑ์ผู้สูงอายุ ตามสภาพ ของการมีอายุเพิ่มขึ้นในลักษณะของการ แบ่งช่วงอายุของประเทศไทย ผู้สูงอายุ คือระหว่าง 60 ถึง 69 ปีครับ ชรา 70 ถึง 79 ปี คนชรามาก ตั้งแต่ 80 ปีขึ้นไปครับ ผู้สูงอายุหรือว่า elderly คนชรา old คนชรามากก็คือ fairly old ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลง ในวัยผู้สูงอายุ ก็จะเห็นว่า ในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จิตใจอารมณ์และสังคมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย จำแนกตามระบบของร่างกาย ที่มีนักวิชาการหลายท่าน คุณสุทธิชัย จิตพันกุล ได้จำแนกเอาไว้เมื่อปี 2542 นะครับ พูดถึงการเปลี่ยนแปลง ทางร่างกายบอกว่า พบว่ามีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทั้งระบบทำงาน ลดลงจึงมักพบว่าผู้สูงอายุ จะมีอาการติดเชื้อง่ายครับ มีอุบัติการณ์ของมะเร็ง ในวัยชราสูง เนื่องจากเซลล์กำจัดเชื้อโรคตามธรรมชาติ ลดลง เรื่องของผิวหนังก็เช่นเดียวกันครับ พบว่า ความหนาแน่นและจำนวนเซลล์ใน ชั้นหนังแท้ลดลงทำให้ผิวหนังเปราะบางครับ แห้งเป็นขุยง่าย หรือ เมื่อโดนแสงแดดนานๆ จะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ง่าย แต่ เส้นใยคอลลาเจน ซึ่งเป็นความยืดหยุ่นของเส้นเลือด กลับแข็งหนาเพิ่มขึ้นตา พบว่า ไขมันรอบดวงตา และหนังตาเมื่อมีปริมาณลดลง เกิดหนังตาตก ขอบหนังตาม้วนเข้า หรือขอบหนังตาม้วนออกง่าย นอกจากนี้ก็ยังเกิดการ หนาตัว และแข็งขึ้น ของเลนส์ตาครับ มีผลต่อสายตาหรือการขุ่นมัว ของกระจกตาหรือการเกิดต้อกระจกมากขึ้น รวมทั้งเซลล์รับแสงลดลง เป็นผลให้ความไวต่อแสงของ จอตาลดลง ทำให้มองเห็นในความมืดลดลง ทำให้เกิด พลัดตกหกล้มง่ายขึ้น ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ นี่แค่สายตา การได้ยินและการควบคุมการทรงตัว การได้ยินจะเริ่มเสียเมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไป เนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของประสาทรับเสียงในหูชั้นใน ทำให้การส่งกระแส ประสาทของเสียงไปยังอวัยวะรับการได้ยินซึ่งอยู่ในหูเสียไปครับ อาการหูตึงในผู้สูงอายุจะพบมาก เมื่ออายุ 65 ปีขึ้นไป การทรงตัวไม่ดี มีอาการไม่สมดุลระหว่างเดิน จึงต้องกางขาไว้เพื่อการล้ม มีอาการวิงเวียนศีรษะเมื่อเปลี่ยนท่าทางหรืออิริยาบถ การรับความรู้สึกตามร่างกาย พบว่าผู้สูงอายุจะมีความไวในการรับรู้ความรู้สึกเจ็บปวด อุณหภูมิสัมผัส และการสั่นเทาของร่างกายลดลงมาก นอกจากนี้ความไวต่อการรับความรู้สึกที่ซับซ้อนลดลง ได้แก่ความสามารถ ในการรับรู้ตำแหน่งที่ต่างกัน ความสามารถในการรับรู้วัตถุและความสามารถรับรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย จึงพบว่าผู้สูงอายุ จะมีอาการ ชาบริเวณส่วนปลายของร่างกายโดยเฉพาะ ปลายมือปลายเท้า เมื่อถูกของมีคมบาดหรือเป็นบาดแผลจึงไม่ค่อยรู้สึก ระบบปลายประสาทเริ่มมีปัญหา สมองและไขสันหลังครับ พบว่า สมองมีน้ำหนักลดลง จำนวนเซลล์ควบคุมกล้ามเนื้อของไขสันหลังมีจำนวนลดลง ขณะเดียวกัน เกิดการผิดปกติของการสร้างการหลั่งของสารสื่อนำประสาทซึ่งส่งผลต่อการนอนหลับ การเคลื่อนไหวและการทรงตัวได้ นอกจากนี้จะพบว่าผู้สูงอายุ จะมีความสามารถในการจำลดลงจากการฝ่อของสมอง บางรายอาจนำไปสู่กลุ่มอาการสมองเสื่อมได้ ระบบหัวใจและหลอดเลือด พบว่าความยืดหยุ่นของเส้นเลือดมีน้อยลง เนื่องจากมีการจับของแคลเซียมตามผนังเส้นเลือดมากขึ้น ทำให้เส้นเลือดแข็งตัว ความแรงของชีพจรจะลดลง รูของเส้นเลือดก็แคบลงด้วยทำให้มีแรงต้านทานการไหลเวียนของเลือดมากขึ้น ผู้สูงอายุจึงมักมีความดันเลือดสูงขึ้นกว่าปกติได้ครับ ปริมาณเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆลดลง เป็นผลให้เกิดการตายและการเสื่อมของอวัยวะต่างๆได้ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจตาย ระบบทางเดินหายใจ พบว่า อายุมากขึ้น จะพบแคลเซียมจับบริเวณหลอดลม และกระดูกอ่อนของซี่โครง และมวลกล้ามเนื้อทรงอกลดลง มีการโค้งงอของหลังครับ คือหลังโก่ง ทำให้เส้นผ่าศูนย์กลางแนวหน้าหลังของทรงอกเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ผนังถุงลม จะบางลง ยืดหยุ่นไม่ดี หลอดลมเล็กๆจะปิดเร็วขึ้น ทำให้การระบายอากาศไม่ดี มักพบว่าผู้สูงอายุจะเหนื่อยง่ายขึ้น และความทนลดลงในระหว่างออกกำลังกาย รวมทั้งมีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจง่ายขึ้น ระบบต่อมไร้ท่อ พบว่าต่อมต่างๆ เช่นต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์และต่อมเพศ ตับอ่อน จะทำงานน้อยลง เป็นผลให้มีการผลิตฮอร์โมนน้อยลงด้วย เช่น ตับอ่อนผลิตอินซูลินน้อยลง จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ผู้สูงอายุจึงเป็นเบาหวานได้มากครับ นอกจากนี้ยังพบการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ว่านั้นก็คือ อัลโดสเตอโรน หรืออิพิเนฟริน ส่งผลให้การตอบสนองของร่างกายต่อภาวะเครียดที่รุนแรงเมื่อเกิดสิ่งกระตุ้นให้เครียด หรือหงุดหงิด พูดง่ายๆว่าหงุดหงิดง่ายขึ้นครับ แล้วก็ระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระบบสืบพันธุ์ ระบบไต ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบทางเดินอาหาร ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นั่นคือลักษณะของผู้สูงอายุและการเปลี่ยนแปลงในวัยสูงอายุครับ